นั่นว่าที่รับไหม
อืมมัน เอาละครับพี่น้องเรามาอยู่ในกิ้งแล้ว ไม่ได้ใต้ดีครับ ไม่ได้ใต้ดีครับคุณ มาอยู่มุมมองมาในกิ้งมั้ง อืม
มันเลยนี่
ไป
ว่ามันเลยนี่หอมเกี้ย
โอ้รกรกรกกับพี่น้องรก เป็นนุ่ง
ส่งมันด้วยเลยในวันนี้
ตั้งกันน้ำครับตั้งตั้งกับตุกตารางนิ้ว
ปีที่นี่ยังที่เบอร์ตะกี้ลาวอ่ะพี่เอาไปตั้ง
อืม
จางอยู่แล้วงั้นวัน
มือจังมักไปนี่
โอ้พี่
เกิดตกกันได้เดียวรู้
มัน ตับตังเลยเว้ยเลย
ปีไม่ได้บาดรมมากันเลย
เออป้าเก่งเลย นี่คนคนนั้นก็นัวมันเลยหนู
อืม
มาไม่เกี่ยวต้าแต่ไหนเดี๋ยวอ่ะไม่คนไม่ นี่ถ้าเรารวมจางอยู่ตรงนี้
โอ้บ้านเลยไม่ปืนเราอยู่ในกิ้ง
โอ้
ถ้าเราถ้าเราอยู่นอกกิ้งมันมันไม่รู้ก้าวเร็ว นะ
ไม่ลงเล่แต่ไปกิน
จริง
เออ
ไม่กู้อยู่วันนี้
ฮะ
ไม่กู้อยู่วันนี้
เจ้าในจาง มันเลยเตะลาแต่ว่าโอ้โหมาเรียว
เร็วจริงของโล
กับลาวเนี่ย ปกติวันนู้นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวอีกคำเนี่ย
เออ อ๋อนี่นี่เรามาบันนี้มันมันก้าวมากันนะ
ไหนเนี่ย
ยัง
เต้าพี่นี่เต้าบางตัวนะไม่บางตัว
มันดนเลยนะ
มัน
คือบางตัวนี่คือดน แต่ว่าก้าวมากี่รถ
เต้ามาเราเราไม่รู้อยู่ไหนพี่
เออเราปุ่งบักมาปุ่งดักไป
โอ้ยตายแล้วนี่
โอ้
เกิดเนี่ย
ลุ้นเนาะ
มัน
ลุ้นน้ำนิดนึง
อ้าวเดี๋ยว นี่เรามาก่อนแต่งกันเรื่อยๆนี่
อืม